เริ่ม ถ่ายแล้ว
นะครับ ก็สวัสดีครับพี่ทุกคนครับวันนี้นะฮะก็ทำงานตามปกตินะครับ หลังจากหวยออกไปแล้วนะครับพี่ๆ ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ภรรยาแล้วก็น้องสาวนะฮะแล้วก็ น้องเขยนะครับ เรา นะฮะ อาชีพผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะฮะอยากทุกคน วันนี้ก็ยังไม่ได้ตังค์นะครับ วันนี้เพิ่งได้200นะครับ ก็เลี่ยมพระ2องค์นะครับ ก็เลี่ยม2องค์นะครับ ก็200นะครับ200 บาทเพิ่งได้200 บาท ก็ของค้าขายก็มีพวก สร้อยแหวนนะฮะแล้วก็ มวลช้างไม่ว่าจะเป็นสแตนเลสนะฮะสร้อยลูกปัดนะครับพี่ๆทุกคนมีลูกปัด แล้วก็มี เป็นกำไรนะฮะแหวนก็ขายกัน อันนี้วงละ20 บาทนะครับพี่วงละ20 บาท วงละ20 บาทนะครับ ส่วนนี้ก็หัวพลอยนะครับวงละ100กำไรก็เส้นละ100เส้นละ50 30แล้วแต่จะคุยได้เนาะแล้วก็มีเหรียญ เป็นเหรียญพญาครุฑนะครับเหรียญพญาครุฑนะครับ ก็ขายกันนะครับผมก็มีพยัญ ไอ้ไข่วัดเจดีย์นะฮะผมก็ ปกติตัวเองก็ขายอย่างนี้นะครับ แล้วก็ นะก็ฝากพี่ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ส่วนภรรยาก็นะฮะขายของอยู่ฝั่งโน้นนะฮะก็ได้นิดหน่อยนะฮะคนละ100 200คนละ40 50 บาทนะครับ ก็พอได้ค่ากับข้าว นะฮะ ก็ฝากพี่ทุกคนด้วยครับเป็นกำลังใจกับทุกคนเสมอนะครับส่วนเรื่องตัวเลขเราค่อยว่ากันวันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าที่ อำเภอเขมราฐนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ที่นี่ไม่มีโควิดนะครับ ปลอดโควิดครับเขมราฐนะครับผม
พอยัง ถ่ายไปเรื่อยๆใช่ไหม
ปิดปิดปิด
ที่ตัวไหน
ปิดจุด
ฮะ
สตอปแม่
ปิด สต็อปตรงไหนไม่เห็น
ตัวเก่ามันนั่นแหละอาชีพนะฮะผมกับ ครอบครัวเนี่ยก็นี่น้องเขย ทีนี้น้องเขยตัวนี้ แล้วเลยทีครับ โอ้เลยแล้วเหรอตัวนี้คือเร็วแท้
ไม่ได้จ้องหูนะ
ฮะ
นะ
เลยเอาตีนี่
เลื่อยเอา
มีแนวห้องบ่
นี่
ไอ้เนี่ยแม่ไอ้อันนี้แม่อันนี้แม่
อะไร
อันนี้มีบ่นี่
อันนี้นะตัวตัดนะ
เออ
นั่นเด่นนะ
อ๋อ นะครับ ก็เฮงๆรวยๆครับ ดูทำฝีมือนะครับนี่ เนี่ยผมจะให้เขาทำให้เนี่ยผมตัดแล้วว่าจะให้เขาแกะให้เหมือนกันนี่ <laughs> นะครับ ประมาณนี้นะครับพี่ๆทุกคน นี่ครับใส่ นี่ครับขายนะครับ ก็มีพวกอันนี้อะไรเนี่ยเปิดได้ไหมเนี่ย
แหวนงาแท้เงินแท้
นะคนหางช้างนะครับคนหางช้างมีแหวนเงินนะครับผม
จ้ะเงินงา
นะฮะแหวนเงินนะครับ แล้วก็หางช้างนะครับผม